กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ took zaa นะคะ อยากจะมาเล่าเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ พระพุทธมงคลชินสีวชิระมุนี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามพระประธานประจำพระอุโบสถวัดสระเกศ ราชวรมหาวิหารว่า พระพุทธมงคลชินศรีวชิระมุนี วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่ลิขิตอ้างถึง วัดสระเกศ ขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย นามพระประธานประจำพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางสมาธิ ลงรักปิดทอง ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสและยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน แต่ยังไม่มีนามอันเป็นมงคล ปรากฏให้พุทธศาสนิกชนได้เอ่ยนามขององค์พระประธาน อันเป็นการเจริญพุทธานุสติ อีกทั้งเพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นเกียรติประวัติแก่วัดสืบต่อไป ความละเอียดแจ้งแล้วนั้น ได้นำกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามพระประธานประจำพระอุโบสถดังกล่าวว่า พระพุทธมงคลชินศรีวชิระมุนี แปลกตรงไหนทราบไหมคะ พระพุทธมงคลชินศรีวชิระมุนีนี้นะคะ รัชกาลที่หนึ่งเป็นผู้สร้างค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ทรงพระราชทานนามให้นะคะ และผ่านมา สองร้อยสี่สิบ ปีแล้วค่ะ ก็ยังไม่มีผู้ใดที่จะพระราชทานนามให้ แต่ทำไม รัชกาลที่สิบจึงได้เป็นผู้พระราชทานนามให้ เดิมนั้นประวัติเรียกว่าพระประธานภายในพระอุโบสถวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว ทรงย้ายพระนครมาตั้งอีกฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา โปรดเกล้าให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อประดิษฐานพระแก้วมรกตขณะก่อสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามอยู่นั้น ได้ทรงปรารภถึงระฆังของวัดสะแก ซึ่งเป็นวัดที่พระองค์ประกอบพิธีสงฆ์มูรธาภิเษกว่ามีเสียงดังไพเราะมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ย้ายระฆังจากวัดสะแก ไปแขวนไว้ที่หอระฆังวัดพระแก้ว และโปรดเกล้าให้สร้างระฆังขึ้นแทน ระฆังที่โปรดให้สร้างขึ้นแทนยังอยู่บนหอระฆังวัดสระเกศจนถึงปัจจุบันต่อมาโปรดเกล้าให้ขุดคลองรอบวัดสะแก พระราชทานชื่อว่าคลองมหานาค และคลองโอ่งอ่าง จึงทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสะแกไปพร้อมกัน โปรดเกล้าให้สร้างพระอุโบสถวัดสะแกขึ้นใหม่ โดยใช้เชลยชาวเขมรถึง หนึ่งหมื่น คนในการก่อสร้าง เมื่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ปรากฏว่าฐานชุกชีสูงกว่าเดิมมาก ทำให้พระประธานองค์เดิมที่สร้างด้วย ศิลาสลักปางสมาธินั้นดูเล็กไป ไม่สมกับขนาดของพระอุโบสถที่สร้างขึ้นใหม่ จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระประธานองค์ใหม่ขึ้น โดยใช้พอกปูนปั้นพอกครอบองค์พระประธานองค์เดิม ให้คงเป็นปางสมาธิเช่นเดิม แล้วลงรักปิดทอง พระอุโบสถวัดสระเกศจึงเป็นพระอุโบสถที่มีพระประธานซ้อนกันอยู่สององค์ ด้วยไม่ได้มีการพระราชทานพระนามมาแต่เดิม พระประธานประจำพระอุโบสถวัดสระเกศ คนทั่วไปคงเรียกว่าหลวงพ่อพระประธานสืบมา เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน เล่าว่าเคยทูลถามเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชอยู่ญาโนทยมหาเถระว่าทำไมพระประธานวัดสระเกศจึงไม่มีพระนามเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชตรัสว่าคงเห็นว่าพระประธานพระอุโบสถวัดสระเกศ เป็นพระประธานที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างด้วยพระองค์เองและไม่ได้ถวายพระนามเอาไว้จึงไม่มี ผู้ใดถวายพระนามคงเรียกกันสืบมาว่าหลวงพ่อพระประธานส่วนเศวตฉัตรพระประธานประจำพระอุโบสถวัดสระเกศนั้นเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนบอกว่าได้ยินจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชอยู่ญาโนทยม หาเถระทรงเล่าว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามทรงรับสั่งให้สร้างถวายเมื่อคราวเสด็จทอดผ้าพระกฐินปีหนึ่งโดยพระองค์เสด็จทางชลมารคขึ้นที่ท่าน้ำด้านหน้าพระวิหารพระอัฏฐารสทรงบวงสรวงพระอัฏฐารสซึ่งพระองค์โปรดเกล้าให้อัญเชิญมาจากวัดพิหารทองเมืองพิษณุโลกจากนั้นจึงเสด็จเข้าพระอุโบสถถวายผ้าพระกฐิน เรื่องแปลกแต่เหลือเชื่อนะคะว่าไม่มีผู้ใดพระราชทานนามให้แล้วเหตุใดจึงต้องเป็นรัชกาลที่สิบที่มาพระราชทานนามให้ดิฉันเคยเล่าไปแล้วนะคะว่า คุณบูลพลกาบได้เคยเขียนไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะบูลพลกาบว่าหลวงปู่สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วที่คุณบูลพลกาบนั้นได้มีนิมิตนั่งสมาธิและได้คุยกับท่านบอกว่ารัชกาลที่หนึ่ง กับรัชกาลที่สิบคือองค์เดียวกัน หยุดก่อนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ท่านเชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดไหมคะ ท่านเชื่อในการกลับชาติมาเกิดไหมคะ หากท่านเชื่อขอให้ท่านฟังต่อไปนะคะแต่หากท่านไม่เชื่อก็ผ่านเลยไปค่ะ รัชกาลที่สิบยุคชาว วิไล ศรีศรีศุภฤกษ์ล้ำบวร องค์มหาวชิราลงกรณ์เลิศล่า เสวยราชสมบัติอมรรัตนโกสินทร์เฮย ชาววิไลจะเดินหน้าสู่เบื้องทศสมัย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่สิบ ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ตามขัตติยราชประเพณีแผ่นดินสยามประเภทนี้ มิเคยจะว่างเว้นจากองค์พระมหากษัตริยาธิราชเจ้าถึงกาลเวลาแห่งราชอาณาจักรไทย จะก้าวเข้าสู่ยุคชาววิไล มีคำถามหลังไมค์มามากมายถึงองค์หลวงปู่สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วว่า ยุคชาววิไลแปลว่าอะไร วิสัชนา ก่อนที่องค์หลวงปู่จะตอบคำถามนี้อยากจะขอย้อนไปชี้แจงถึงยุคสมัยขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าซึ่งตามพุทธธรรมนายเรียกยุคสมัยของพระองค์ท่านว่าถิ่นกาขาว และตีความหมายเข้าใจผิดกันตลอดว่าเป็นยุคที่ฝรั่งผิวขาวเข้ามาอยู่อาศัยเต็มบ้านเต็มเมืองนั้นเป็นการเข้าใจผิดกันมายาวนาน โปรดใช้วิจารณญาณ หลวงปู่จึงขออธิบายตีความหมาย ถิ่นกาขาวตามนิมิตดังต่อไปนี้ ถิ่นกาขาวคือยุคกระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจม หรือยุคผู้ดีเดินตรอกขี้ครอกเดินถนน ตามพุทธธรรมนายแต่โบราณกาลเดิม ดังนั้นองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงอวตารแบ่งภาคจุติมา เพื่อถ่วงดุลหรือปราบมาร เพื่อรักษาแผ่นดินสยามนี้ให้คงความเป็นไทยไว้ หาไม่แล้ว ราชอาณาจักรไทยจะล่มสลาย เช่นเพื่อนบ้านในแหลมทองที่เคยมีพระมหากษัตริย์ทั่วๆไป ดังนั้นความหมายของถิ่นกาขาว จึงเป็นเพียงคำคล้องจองของยุคทมิฬในรัชกาลที่แปด อันหมายความว่านกกาที่เคยเป็นสีดำจะทำตัวหลงผิดว่าเป็นสีขาว หรือเป็นยุคสมัยที่ไพร่ขี้ครอกจะเดินถนน หรือครองเมืองนั่นเอง เช่น ลูกหลานพวกอังยี่ที่เคยเป็นอันธพาลจะได้ดีเป็นนายกรัฐมนตรี มหาอำมาตย์ประชาชนจะหลงสี แยกข้างสับสน ขาดความสามัคคี องค์สมเด็จพระจักรีจึงจุติขึ้นมาในยุคนี้ เพื่อปราบมารและสร้างสมบารมีโปรดเข้าใจกันใหม่ตามนี้ด้วยเทอญ รัชกาลที่สิบ ยุคชาววิไลนั้นหมายถึงจากบุญมหาบารมีที่องค์พระโพธิสัตว์รัชกาลที่เก้าสร้างสมไว้นับจากเมื่อพระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว มวลมหาประชาราษฎร์จะเกิดความละอายต่อบาปที่ปล่อยให้พระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าทุกลำบากมาตลอดจะกลับตัวจับกลับใจเป็นคนดีและจะมีคำว่าทำดีเพื่อพ่อกันมากขึ้นในยุคสมัยรัชกาลที่สิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ประเทศชาติจะเดินหน้าเข้าสู่ยุคฟ้าสีทองผ่องอำไพ ปัญหาบ้านเมืองทั้งหลายจึงอย่ากลัวไปเลยว่าจะมีปัญหาต่างๆดังที่เข้าใจกัน เพราะนับจากนี้เป็นต้นไป ปัญหาการเมืองทั้งหลายจะมีประชาชนเป็นผู้ตรวจสอบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือนักการเมืองจะเกรงกลัวต่ออำนาจชาววิไลในโลกไซเบอร์อินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กนี่คือยุคชาววิไลที่แท้จริง ใครทำชั่วต่อชาติบ้านเมืองจะถูกประชาชนชาววิไลสาวไส้ออกมาประจานจนหมดสิ้นชาววิไลจึงเป็นมวลมหาประชาชนที่จะคอยตรวจสอบรัฐบาลปฏิรูปการเมืองก้าวสู่ยุคฟ้าสีทองผ่องอำพันอย่างแท้จริง เจ้าชายสายน้ำผึ้งแห่งสุวรรณภูมิ หลังจากที่บทความเรื่องเล่าผ่านนิมิตขององค์หลวงปู่สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วเขียนออกไป ก็มีหลังไมค์กลับถามมากมายว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่สิบ พระองค์ท่านเป็นผู้ใดในอดีตชาติ เป็นคำถามที่ท้าทาย และไม่บังควรจะถามและตอบ เนื่องด้วยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงห้ามไว้ในการอวดตริธรรม ซึ่งนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์อันใดพิสูจน์ให้ผู้อื่นเห็นตามไม่ได้ ด้วยความเป็นปัจจตังอันรู้ได้เฉพาะตน ดังนั้นทั้งผู้ถามและผู้ตอบจึงไม่ต่างอะไรกับคนที่เสียสติหลวงปู่จึงตอบคำถามนี้เพียงปริศนาธรรมเพื่อยังประโยชน์ตนและประโยชน์ทุกๆท่าน ที่มีวาสนาได้ฟังบทความนี้ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี อย่าเอาแต่ถามกันมาหรืออย่าห่วงว่าท่านผู้ใดเคยเกิดเป็นอะไร เพราะอดีตของคนเรานั้นแก้ไขอะไรไม่ได้ เหลือแต่ปัจจุบันเริ่มต้นกันทำวันนี้และวันต่อๆไปให้ดีที่สุดเท่านั้น ชาติบ้านเมืองและทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นมาเอง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระองค์ท่านพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สองบวกแปด เท่ากับสิบ เดือนกรกฎาคม เดือนสิบไทย ปีพุทธศักราช สองสี่เก้าห้า สองบวกสี่บวกเก้าบวกห้า เท่ากับ ยี่สิบ ตามนิมิตของหลวงปู่เล่าว่าพระองค์ท่านมีเมตตาสูงมาก น้ำพระทัยเต็มสิบ ดูดมหาสมุทรสุดประมาณมิได้ และเป็นผู้ให้โดยไม่คำนึงถึงผลตอบแทน หากจะบอกแบบภาษาชาวบ้านก็ต้องบอกว่า คนราศีนี้มีแต่ให้ พระองค์ท่านมีความกตัญญูตาสูงส่งแม้ใครเพียงได้ใกล้ชิดจะหลงรัก ปักใจทันที หากจะใช้ศัพท์ชาวบ้านก็ต้องบอกว่าเป็นคนจริงพึ่งพิงได้ แต่ไม่ชอบทำความดีเปิดเผย ไปออกรบหลายครั้งก็ไม่เคยเอาหน้าเหมือนเจ้าชายในประเทศอื่นๆ จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมาตลอดรัชกาล เพราะพระองค์ท่านไม่ชอบการสร้างภาพ รอรับคำสรรเสริญเยินยอจากใคร จึงเป็นปัญหาให้กลุ่มผู้ไม่จงรักภักดีเอาพระองค์ท่านไปโพสต์โจมตีให้เสียหายได้ เราพระสกนิกรไทยจะต้องช่วยกันปกป้องไว้ อย่าให้พวกทำลายชาติทั้งหลายจับจ้วงสถาบันได้อีก เราจะไม่ต้องมาเสียใจภายหลังเหมือนรัชกาลที่เก้า ที่มีมารจับจ้วงตลอดรัชกาลจนพระองค์ท่านสวรรคตแล้วจึงมานั่งเสียใจกัน คนเกิดปีมะโรงคือรัชกาลที่สิบ ตามพื้นดวงชะตานั้นอาภัพคู่ พระองค์ท่านอาจเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวแห่งราชวงศ์จักรี หรือนับจากชนสยามมีชาติขึ้นที่มาที่ไม่แต่งตั้งควีนพระบรมราชินีเป็นทางการ แต่จะอุทิศชีวิตที่เหลือสืบสานพระปณิธานเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมของรัชกาลที่เก้า ไปจนสิ้นรัชสมัยของพระองค์ เพื่อนำชนเผ่าก้าวสู่ยุคชาวศรีวิไลอย่างแท้จริง บทความนี้คุณบูลพลกาบเขียนนานแล้วนะคะ ก่อนที่จะทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมราชินีค่ะ หลวงปู่สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ท่านไม่บอกให้ผู้เขียนทราบโดยตรงว่า พระองค์ท่านเคยเป็นใครในอดีต เพียงแต่เล่านิทานปรัมปราเรื่องเจ้าชายสายน้ำผึ้ง ทรงนั่งเรือสำเภามากับเจ้าหญิงผู้เลอโฉม เพื่อมากราบรอยพระพุทธบาท ณ ดินแดนสุวรรณภูมิถิ่นนี้ แต่เมื่อได้กราบแล้วเกิดความปิติ จึงขอบวชหนึ่งพรรษา ต่อเมื่อออกพรรษาจะกลับลงเรือสำเภาปรากฏว่าเจ้าหญิงได้เข้าใจผิดปลงพระชนฆ่าตัวตายไปก่อน พระองค์ท่านเลยเสียพระทัยกลับไปบวชต่อจนสิ้นพระชนและอธิษฐานจิต แม้นเกิดชาติใดขอเกิดภายใต้ร่มเศวตฉัตรพระมหา เจ้าผู้ประเสริฐเท่านั้น แต่เจ้าหญิงเนื้อคู่จริงของพระองค์ท่าน ด้วยความเข้าใจผิดจึงอธิษฐานจิตไม่ขอเกิดอีก โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่านิทานผ่านนิมิตจึงเป็นเพียงนิทานที่หาหลักฐานไม่ได้ ใครจะเกิดเป็นอะไรจึงไม่สำคัญเท่าปัจจุบันนี้จะทำอะไรให้บ้านเมือง นับตั้งแต่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี้ จากรัชกาลที่เจ็ดจนถึงรัชกาลที่สิบ ใครจะเชื่อบ้างว่าไม่มีเชื้อราชวงศ์พระองค์ใดปรารถนาจะเป็นพระมหากษัตริย์ขึ้นครองราชสมบัติเลย เพราะพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ท่านเป็นสมมุติเทพมาจุติ ท่านเบื่อหน่ายและเหม็นสาบนักการเมือง แต่ทุกๆพระองค์ เจ็ดถึงสิบ ท่านจำพระทัยต้องตอบรับเป็นพระมหากษัตริย์ เพราะเห็นแก่ความทุกข์ยากของพระสงฆ์นิกร แม้นเมื่อถูกนักการเมืองคดโกงกลั่นแกล้งแล้ว จึงยังมีพระองค์ท่านให้ได้พึ่งพิงทางใจว่า แผ่นดินนี้มีพระเจ้าแผ่นดินไว้เหนือเกล้า ราชอาณาจักรไทยจึงเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์และจะเป็นเช่นนี้จนตราบสิ้นพุทธันดร นะคะ ซึ่งก็มาน่าเป็นที่แปลกใจนะคะว่าพระประธานซ้อนกันอยู่สององค์ ถ้ามองให้ลึกซ้อนกันก็คือรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สิบนะคะ อาจจะกลับชาติมาเกิดเป็นคนคนเดียวกันก็ได้ค่ะ ถึงต้องรอถึงสองร้อยสี่สิบปีนะคะ กว่าจะได้ทรงกลับมาพระราชทานนามหลวงพ่อพระประธานนะคะ ซึ่งในวันนี้ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ ก็ได้พระราชทานนามอันเป็นมงคลยิ่งแก่หลวงพ่อพระประธานนะคะว่าพระพุทธมงคลชินศรีวชิระมุนีค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ <laughs>